สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน เรียกว่ามาเตือนกันแล้วกันนะสำหรับในเดือนมิถุนายน ปี 2565 ว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องใดบ้างนะคะ ก็เป็น guideline เป็นไอเดียสำหรับการดำเนินชีวิตแล้วกันเนาะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในจังหวะที่ทั้งดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตราธิบดี และยิ่งในช่วงปลายเดือนมิถุนายนดาวหลายดวงก็จะเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ สัญญาดีๆจะเริ่มมีเข้ามาหรือยังเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ ดาวพระอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ แต่หลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้ก็บอกว่าดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีจะมีสิ่งดีๆเข้ามา แต่บางคนทำไมยังไม่ได้รับข่าวดี บางคนยังไม่รู้สึกถึงการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเป็นเพราะอะไร ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ต้องดูที่พื้นดวงชะตาของตัวเอง หากพื้นดวงชะตาของคุณดาวพระพฤหัส ดาวพระพฤหัสได้โคจรไปอยู่ในเรือนเสีย อย่างเช่นอริมรณะวินาศอันนี้ การที่คุณจะไปถึง ในจุดที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมันก็ค่อนข้างที่จะช้าหน่อย ไม่ได้หมายความว่าเป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้นะ แต่จะช้าสักนิดหนึ่งและในระหว่างทางนั้นมันอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหาเข้ามา มีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะคะใช่ต้องใจเย็นๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอีกประการหนึ่งนะคะ บางอย่างบางสิ่งไม่เป็นไปตามความต้องการของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการดีลงาน การเจรจากับผู้คน การคาดหวังจากผู้คน หลายสิ่งหลายอย่างนะที่คุณคาดหวังมันไม่เป็นไปตามที่คุณคาดเลยเป็นเพราะอะไรหนึ่งเลยดาวพระราหูโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณแม้จะได้ตำแหน่งดีอย่างเทวีโชคก็จริง แต่ดาวพระราหูก็คือเงา ดาวพระราหูก็คือความหลอกลวง ดาวพระราหูก็คือสิ่งที่มันไม่จีรังยั่งยืนนะคะ ตรงนี้ต้องบอกชาวลัคนาราศีเมษว่าดาวพระราหูเปรียบเสมือนดาวของปัญหา มาทับตัวนั่นก็คือตัวคุณจะต้องเผชิญกับปัญหาอยู่ตลอดเวลา มันจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย มันจะทำให้คุณรู้สึกหนัก การจะไปถึงจุดที่คุณต้องการ การจะไปถึงจุดที่คุณคาดหวัง มันก็จะยากสักหน่อย มันก็จะช้าสักหน่อยค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะที่ดาวพระราหูมาทับเนื้อทับตัวคุณ ดาวมฤตยูยังทับตัวคุณด้วยนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูก็เป็นดาวตัวแทนของความตาย ดาวตัวแทนของโรคภัยพิบัติต่างๆนะคะ อุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนะ ตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบในการใช้ชีวิต ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนมาไหน ไม่ว่าคุณจะติดต่อเจรจากับใคร ไม่ว่าคุณจะดีลงานอะไรอยู่หรือลงมือทำอะไรอยู่ ต้องเป็นไปอย่างรอบคอบและใช้สติ ดวงดาวแม้ว่าจะส่งผลดีคือดาวพระเสาร์นะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนกัมมะ เรือนการงานของคุณ แม้ว่างานจะมีทิศทางที่ดีมากแค่ไหน แต่บางครั้งมันก็จะมีอุปสรรคคอยกีดขวาง คอยท้าทายคุณ คอยทดสอบคุณ อย่างดาวมฤตยูและดาวพระราหูที่ทับเนื้อทับตัวค่ะ ดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีก็จริงนะคะ แต่จังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับผลดีมันก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้น เพราะดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีถึง 1 ปี แล้วดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีในช่วงวันที่ 29 มีนาคม บางคนที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษอาจจะยังไม่ได้รับอิทธิพลจากดาวพระพฤหัสในช่วงนี้ คุณก็ต้องรอให้เป็นอดทนรอให้เป็นนะคะ ยังมีเวลาอีกหลายเดือนที่ดาวพระพฤหัสให้คุณให้ความดีต่อชาวเมษใจเย็นๆนะ ความดีคุณประโยชน์ตรงนั้นจะได้รับอย่างแน่นอนค่ะ คุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสติด้วยความระแวดระวังด้วยความไม่ประมาทนะคะ ปัญหามันจะได้ไม่เกิดขึ้น มันจะได้ไม่เพิ่มพูนขึ้นไปนะ และต้องมุ่งมั่นต้องขยันให้มากทำสิ่งที่คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความสำเร็จมาสู่ตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ